ร้านแล้วจนแบบไม่ไหวทำเอง
อืมอืมทำเองเลย
ครับ
ครับผมครับ
นี่ก็จ้างเสร็จสับซื้อของเองก็ล้านกว่าบาท
อืม
นะคนที่มาจ้างผมไปทำผมคิดอยู่ล้านห้าผมทำให้หมดเลย
อืม ครับ
ของด้วยคนงานด้วยแล้วมี service ให้สองเดือนด้วยจนกว่านกนอนนกเข้าอย่างเงี้ย
อืม
นี่เราทำเองเราผมสองสามเดือนแรกผมไม่ค่อยไปไหนเพราะผม
อ๋อ
ผมจะบินกลับกรุงเทพไปทำงานแล้วก็เนี่ยจะบินกลับครับ ช่วงนี้อย่างอย่างที่ทำเองอ่ะถ้ามันมีบ้านอยู่แนะนำให้อยู่กับคน
อ๋อ
นกนางแอ่นชอบ ภัยธรรมชาติมันคือเหยี่ยวกับนกฮูก
อืม
ถ้า อย่างเงี้ยผมมีคนงานอยู่ทั้งวัน
ครับ
นกมันไม่กลัวคนแต่ไอ้เหยี่ยวกับนกฮูกกลัวคน
อ๋อครับ
ผมถึงบอกว่าของพี่มีที่อยู่แถวไหน น้ำแล้วก็มีกรอง
อืมกองเนาะกองเนาะ
ก่อนเข้าบ้าน ตัวนี้ก็ถังใส่ฮอร์โมน ฮอร์โมนเนี่ยจะล่อให้นกมาครับอันนี้ก็ห้องห้องควบคุม
อืม ถังน้ำเนาะ
อันนี้เปิดดูได้เนี่ย
อ๋อโอ้ย
ถังน้ำต้องใหญ่ขนาดนี้ครับนี่ถังเก่า ห้องควบคุมก็มีเสียงนอกเสียงในเสียงนำ นี่อุณหภูมิ นะอุณหภูมิผมยี่สิบหก
อืม เครื่องวัดอ๋อ
อ่าความชื้นผมแปดสิบสาม
อืม
จะตั้งอุณหภูมิบวกลบไม่เกินสามคือยี่สิบแปดเห็นไหมครับ
ครับครับ
อ่าไอความชื้นแปดสิบห้าบวกลบไม่เกินสาม
อืม
ถ้าถ้ามันต่ำปุ๊บแปดสิบปุ๊บมันทำงาน auto
อื
มันก็ทำงาน
ม
auto วืดข้างในนะในบ้านนะ
อ๋อ
อืม
โอ้ยอยากมีตังค์เด้มาให้ช่างไปทำให้เด้
โอ้ยมาเลยครับมาจ้างได้เลยเดี๋ยวไปทำให้
เนาะ โอ้
ตอนนี้มันลูกค้าให้ผมไปทำเยอะผมจะทำเฉพาะลูกค้าที่ศึกษาด้วย
มีเวลา อืมครับ
ถ้าไม่ศึกษาเดี๋ยวเหมือนเราอะเสียเงินทิ้งไปสามล้านเงี้ย
ครับ ครับอืม
แล้วมันก็
ครับผม
<laughs> เหมือนโดนหลอกมันเจ็บใจ
เออ ครับผมเออ
อย่างนี้ก็คือถ้าพี่เก็บได้ อย่างผมเนี่ย ทำหลังนี้ถ้าเต็มผมก็ทำให้ขาดเทอมลูกไม่ต้องมายุ่งกับเรา
อืม
แม่บ้านก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรา
ครับ